ฆาตกรสายตาไม่ดี เอ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่มั้ง หญ้าไม่ค่อยรกเท่าไหร่ แต่อันนี้มันแห้งแล้งจังวะเนี่ย ไฮไลท์ไว้ก่อน นี่ไฮไลท์
Let's just say the sweet darkness is.
ไม่รู้ว่าไฮไลท์ทำไมแต่ไฮไลท์ไปก่อน นี่ เอาเราเก็บ เก็บโทเทมเล่น เราจะได้เห็นเรา ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ เออ เอาดิ กลัวเขาไม่รู้ว่าเราอยู่นี่ ผมไปเก็บคำเชิญก่อนแล้วกัน เหมือนผมเห็นคนแล้วนะเมื่อกี้ มันเนียนแล้วมั้งป่ะนี้ โอ้ย แล้วผมหมอบทำไม ผมหมอบมาทำไมเนี่ย มันหมอบของมันเอง เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนคนเดินเลย เฮ้ย นู่นไงผมเจอว่ะ อ่า เอา เก็บคำเชิญเพลิน เก็บคำเชิญเพลินเกิน อยากได้คำเชิญบ้างอ่ะ โอ้โห ไม่แบ่งกันเลย เอ้ย แล้ววิ่งกันให้พุบพับเลย พวกนี้ ตี เดี๋ยวผมจะแจกเจ็บให้ทุกคนเลย ผมแจกเจ็บให้ทุกคนแน่ ตี ฆาตกรสะบัดเมาส์ เมาส์สะบัด ตี เซเบิลไปก่อนหนึ่งคน เอ้า ชุดสวยด้วยนะ หัวชมพูมาเลย อันนี้เวอร์ อันนี้เวอร์ มีคนปั่นอยู่เครื่องไกลๆนู้นว่ะ เราไปไหม โอเค เราหมอบ เราหมอบต่อเนื่อง โอ้ย ผมโดน ผมโดนไฟเผา ทุกคน โอ้ย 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 ใจเย็น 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 ไฟเผาใจเย็น โอ้โห เผาเกิน ร้อนรนไปหมดแล้วเนี่ย
Ever wonder what?
โอ้ย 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 ไฟเผาอีกแล้ว ล็อกเครื่องก่อน มาแล้วจ้า ไปไหนกันแล้ววะ เมื่อกี้เพิ่งเก็บ quest ไปกันนี่ เจอหัวชมพู แล้วผมซ้ำเขาก่อนทีนึงแล้วกันเนาะ หนึ่งที สองที ทูแท็บ เดวิดว่าไง อ๋อ เขามีแทงหลัง เอาเรื่อง ตีเลย ไอเดวิด ไอเดวิด อุ้ย โอ้ย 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 ไฟเผา ไฟเผา ไฟเผาใจเย็น ไฟเผาใจเย็น ร้อนเกิน เฮ้ยคนนั้นตกเฟสสองแล้วไม่มีคนไปช่วย โอ้ my god ตี แล้วลุงบินน่ะ ลุงบินเขาทำอะไรอยู่อ่ะเขาไม่ช่วยเพื่อนหน่อยหรอเพื่อนโดนแขวนสามคนอ่ะ เนี่ยสองเฟสสองเฟสแล้วเนี่ย ลุงบิน ลุงบินเขาไม่เล่นหรอ ถามจริง ฆาตกรตัวนี้มันโกงเกินดูดิเขาจะเล่นกันยังไงเนี่ยทีนี้ ไม่เปิ่นไม่ปั่นกันแล้วน่ะโอเคเซเบิลสรุปคนนั้นโดนแขวนทีเดียวแล้วก็ตุยเลยเพราะว่าเพื่อนไม่ยอมไปช่วย เออเอาเข้าไป ไอ้ลุงบินอยู่ไหนวะ นี่ไงเพื่อนตายจริงด้วยเห็นไหม ไอ้ลุงบินเองมานี่เลยเองไม่ยอมช่วยเพื่อน ตี ผมโดนไฟเผา ก็จะกลายเป็นเอเลี่ยนย่าง เฮ้ย เฮ้ยลุง ตีตียัดหน้าต่างเลย ลุงบินไม่ยอมช่วยเพื่อนเลยอ่ะแอบอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ทำมาหากินแล้ว
Hey, you cheated!
ให้เขาฮิวกันก่อนไหม หลบไปหลบไป หลบไปเจ้าเดวิดโอ้ร้อนเกิน ร้อนกว่าแดดเมืองไทยอีกแล้วเนี่ยทำเป็นเล่น เผาขนาดนี้ ย่างสดผมเถอะ โอ้ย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  โอ้โหป่านนี้เดวิดย่างละเดวิดไหม้ละจริงๆ แผ่นบลูทูธเลยครับ แล้วผมต้องไปซ้ำลุงบินนะเนี่ยเพราะลุงบินมัน มันเพิ่งเฟสเดียว แถมไม่ยอมช่วยเพื่อนด้วยมันชั่วมากคนนี้ ไม่ไหวเลย เพื่อนก็ไม่ช่วยไอ้ลุง ไอ้ลุง นี่ก็ขยันเผาซะด้วยนะ ตี ผมพังไม้ก่อน เขามัวแต่วางป้อมปืนไง ไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรกันเลยเนี่ย เออวิ่งช่วยกันไปวิ่งช่วยกันมา อีกคนนึงก็โยนเกมไปละ ยังฮิวกันอยู่อีกเหรอ แทง ไม่โดนมันไกลไป แทงไม่ถูกปล่อย อย่างนี้เรารีบแทงเกิน เดวิดยังฮิวอยู่อีกเหรอ เพื่อนโดนไล่แล้วไปช่วยลุงก่อนไหมเอออันนั้นเอาเดวิดได้ป่าวะ เดวิดมันฮิวเสร็จแล้วดิ ปล่อยให้เขาไปช่วยกันเถอะไปถ้างั้น ชิวๆ โอ้ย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 โอ้โหใจเย็นดิ เอ อาร์ นี่เผากันอย่างเดียวเลย เฮ้ยลุงจะตายแล้วนะสวยสวยสวย ให้เขาฮิวกันก่อนแล้วกันเราชิวๆเอาไม่ฮิวแล้วมาปลดโทเทมเราเราจัดเลยแล้วกัน เราจัดเลยแล้วกันนะ แทง หนึ่งที เฮ้ยเอาลุงก่อน ผมเอาลุงก่อนเลยผมบอกให้ ไอ้ลุงไม่ยอมช่วยเพื่อน ตี นั่นแน่ถ้าแน่ลุงวิ่งไงของลุงเนี่ยไม่ฆาตกรเนี่ยวิ่งไงของฆาตกรเนี่ย โดดเถอะเอาแล้วถึงก็ต้องเข้าตู้เลยทีเดียว ดึงเลยแล้วกันโชว์สเต็ปอะไรเขาวะเนี่ยโดดเข้าโดดออก เราก็บ้าจี้ยืนดูเขา เดวิดคุง มา มาแล้วจ้า เจ๊เอ๋ เอ้ยเอาว่ะเข้าตู้ว่ะ เอออาการเดียวกันกับไอ้ลุงเมื่อกี้เนี่ย เอาแต่ว่าไม่ได้ดึงว่ะ อาการเดียวกันเลย <laughs> เขาเจอตัวนี้แล้วเขาเป็นอะไรกันวะเนี่ยโดดเข้าออกตู้เป็นว่าเล่น โอเคต่อไปเซเบิล เซเบิลพยายามวิ่งไปขอบ map ฝั่งนู้น ได้ลุ้นท่อหรือเปล่า ต้องลองดู ท่ออาจจะเกิดแมตช์นี้ก็ได้เธออาจจะรอดก็ได้นะเซเบิล เธออาจจะรอดก็ได้นะเซเบิลโอ้ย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 โอ้โหไฟมันร้อนแรงเกิน ไฟมันร้อนเกินไม่ไหว เจ๊ เจ๊กับฆาตกรหน่อย ตี โอเค ถือว่าดวงไม่ดีนะไม่เจอท่อดวงไม่ดีเลย ผมให้โอกาสลุ้นท่อแล้วนะเนี่ย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย